การเป็นไงครับ
เนี่ย
หมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้
ตกน้ำ
ตกน้ำ
ถอด ถอด ดึงออกมา เนี่ย ถอดตัวนี้แหละ ถอดเป็นปะ
เนี่ย
เออ ตะแคง ถอดออกมา
เนี่ย
เออ หลุดหมดปะ
หมด
ลูกปืนตาย มีลูกปืนด้วยอะเนี่ย
โอ้โห สนิมกินเลยดูดิ นี่
ทำการล้างนะครับ อันนี้เบนซินนะ จุ่มไป จะได้แล้ว ลื่นแล้ว
เออ
ลองดิ ลองสวมกับอะไรก็ได้ เป็นไง ลื่นไหม โอ้โห
เฮ้ย ลื่นเลย เฮ้ย เฮ้ย
โคตรลื่นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ ได้ วางก่อน อันนี้จุ่มมั่ง เบรกมันน่าจะ ดูไอ้เหี้ย
อื้อหือ
มันน่าจะสลับกัน จำได้ มา อื้อหือ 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 กระดาษก็ได้ ผ้าชุบก็ได้
แปรงอะ
ผ้าเบรกแห้งแก๊กเลย ต้องออกจากกัน
ใช่มั้ง
ขัดก่อน ขัด ขัด เอาพอจะได้ เออ เนี่ย
จะลื่นวะเนี่ย
เออ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวใส่ลงไปแล้วก็เลย คว่ำ คว่ำลงไป เออ ลงไป ใส่ ใส่ดิ
คว่ำนะ
คว่ำ
เอานะ
นั่นแหละ เอ้า ไม่ต้องเยอะมาก ให้มันเปื้อนเปียกๆ พอ
เหนียว เออ เหนียว
ใส่ลงไป
ใส่เหรอ
เออ
อ๋อ ใช่เหรอ
โอ้โห
แน่นะ
เดี๋ยวก็รู้ เข้าไปยัง อ่ะ สลับกัน ใส่ไป
ใส่นะ
เออ
แน่นะ
โธ่ เอา ไป อีก ฝาเบรกอีกอัน
เดี๋ยวนะ
ใส่ลงไป
แน่นะ ได้นะ แน่นะ ได้นะ อันท้าย
เออ
แขวนสวย
นั่นแหละ เออ แล้วก็เก็บล็อก
อีกล็อก ใส่ยังไงอะ
โอ้ ลื่นๆอ่ะ หาย
หายอ่ะ
หายดิ เออ โอน โคตรลื่นอ่ะ บอกเลย